それでもきっと間違っていないよね、私たちのストーリー。今までもこれからも。
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่พวกเราชาวนาสตูดิโอเนี่ย โอ้ยผ่านแล้วเหรอ โอ้เก่งจุงเบย โอเค อยู่พวกเราชาวนาสตูดิโอนะครับ อยู่ผม OatCraft แล้วก็สเกลเบิร์ดแล้วก็มิสเตอร์เอิร์ธนะฮะ โอเค เราก็มาต่อกันที่
กูไม่น่ารีบเลย
จุด checkpoint ที่เราจะไปจุด checkpoint อีกอันหนึ่งนะครับ คือถุยไอ้เหี้ยไอ้สัสไอ้คุยโอเค ไปเลยแล้วกันนะฮะน่าดูนะครับว่า
<laughs>
เขาพวกเขาสองคนนั้นจะผ่านกันหรือไม่ไม่ไม่
โอ้รอบเนี้ยผมจะเข้าคนแรกให้ดูเลย
เฮียกูตกเออ
เออไม่แพ้กัน ผมตกน้ำอ่ะ
น้ำมันลื่น
เอ้า
หินมันลื่นครับ
ตกน้ำแล้วกูจะตายไหมเนี่ย
หินมันลื่นครับต้องต้องทำใจครับ เฮ้ยก็ตก
โอ้ด่านนี้ง่ายมาก
ตกลงน้ำก็ไอ้นี่ไง
ดำน้ำตาย
จมน้ำตาย
ด่านนี้แม่งโคตรหมูเลยวะ
เรื่องโคตรช้าเลยดูดิ อ่านี่โคตรหมูอ่ะ เดี๋ยวเรากินนิ่ม
มิสเตอร์เอิร์ธครับผม <laughs> มิสเตอร์เอิร์ธตกไปแล้วนะฮะ
นิ่มๆอร่อยนะ
น่าเสียดายจริงๆนะฮะจังหวะ
มันมาเกิดตรงเนี้ยมันไม่เอ้า
อะไร โอ้ยเฮียตก
ไม่ checkpoint อ่ะ
เออ ตกเลย ต้อง
กากโง่โง่
ดำน้ำตายนะฮะ
no ทีวีแล้วพี่โอทีวีหน่อย
เอ้ยไม่ต้องดำน้ำตายนี่หว่า เดี๋ยวแป๊บนึง
มันไม่ checkpoint อ่ะ
กูยังไม่ทันได้กระโดดเลย
โอ้ยเฮียกูตก ไอ้สัส ไอ้ห่าเอ้ย
no ผมไม่ checkpoint อ่า
โอเค กด checkpoint แค่ทีเดียวไปกดอะไรเยอะแยะ จริงๆด่านนี้ก็ไม่ได้ว่าจะยากอะไรนะ แต่เพียงแค่เรา
กระโดดพลาดกันเองครับจึงทำให้ตกไป
เออใช่เราโง่กันเองนะครับไอ้สัตว์เอ้ย
เงาเงา
เหี้ยเนี่ยสัตว์เอ้ย
ถ้าเราฉลาดสักนิดนึงก็คงจะไม่ตกนะ
พอดีผม
พุชุ
ไม่ค่อยฉลาด
พุชุพุชุพุชุกระโดดอย่างช่ำชองครับ อย่างรวดเร็วและมีความสามารถ
หลา
พุชุพุชุพุชุว้า พุจ้า
แล้วแต่ก็ล่วง
พุจ้าว้าว้าจ้าโอ้ยเหี้ยล่วงล่วงสัตว์เลย คู่คุย ล่วงเพราะอะไรรู้ไหมไอ้สัตว์แม่งอยู่ดีมันหยุดให้กูเองอ่ะไอ้เหี้ย
เป็นบั๊กเป็นบั๊ก
อยู่ดีมันหยุดวิ่งไอ้สัตว์ เช็ดแค่
ใช่มันกระโดดไม่ไปอะพี่
เออไม่ไม่ใช่ว่ากระโดดไม่ไปหรอกกระโดดไปแต่ว่ามันหยุดวิ่งให้เองไง
กูกดจะปุ่มเด้งนะเนี่ยสัตว์แล้วก็กระโดดให้กูอีก
<laughs> ปุ่มหลุดเลยฮะ
เบี้ยวข้างเลยนะเดี๋ยวไม่พอใจกูเอาไปโยนทิ้งนะดูก่อน
ไอ้เหี้ยตกอีกแล้วไอ้ ไอ้สัตว์ตรงนี้อีกแล้ว
พวกนายทำอะไรกันอ่ะฮะ
เบิร์ดมึงก็พูดไป พูดไปสองไพ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองไอ้ยา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โอ้โห ไม่ต้องโดดใหม่ว่ะ
ไปแล้ว
พี่มาถึงนี่แล้วหันเข้าหาตรง checkpoint เรา
ไปแล้วไม่หันอะไรทั้งนั้นอะ
มันมีกล่อง
เออไปเก็บเองแล้วกัน
อ้าว
ไปละ
ไม่ได้คนคนไหนไม่เก็บได้ไงวะ
เอาก็ไปเก็บให้หน่อยไงได้ไปเจอกันที่จุดนู่นเลย
โคตรเทพ อ๋อพี่เป็นคน checkpoint ให้ผมไง
โอเคปะ
เฮ้ยกูกระโดดบล็อกแรกกูว่าไป ตอนแรกแม่งก็ดีๆ
โอ้ยจะผ่านแล้ว
ตุ๋ม
อีกนิดอีกนิด อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่านนี้ง่ายฮะเอ้าไม่ checkpoint อีกแล้ววะทำไมกูไม่เคย
อีกนิด
checkpoint เลยวะ
อีกนิดอีกนิดเออ้าวไอ้เหี้ยยังไม่หมดไอ้สัตว์
กดแย่ง บันไดเหี้ยตามกูหาพ่อ สัตว์
เย็ดแค่
พี่ ที พีแล้วผมไม่ checkpoint อ่ะมันเป็นไรก็ไม่รู้
เดี๋ยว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  กูมาถึงจุดไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
ขอตายอีกรอบ ทำไมถึงไม่ checkpoint ทำไม
รู้ไหมเนี่ยอุ้ยเหี้ยไอ้นั่นอยู่บนหัวกูเลย
ทำไม อ้าวด่านนี้ตีได้เหรอ
ฮะ นี่กระโดดไงวะ
จำตีบล็อกหมดละ
เฮ้ยเขาบอกห้ามทุบบล็อกมันก็ทุบแล้ว
เอ้าใครจะไปรู้อ่ะ
สัตว์ไม่กูไม่ไหวนะ
ไอ้นี่กระโดดไปไหนวะเนี่ย กระโดดไปไหนวะ
ชุดแม่งจะพังแล้วเนี่ย
กระโดดได้เหรอวะตรงเนี้ย
ได้มาผมเคลียร์เอง
อืมมีเคลียร์เอง
รถไฟไวยังวะ
อ้าวกูตกแล้ว ไหนว่าตรงไหนว่ามีกล่องที่ว่า
ไปอะไรอ่ะ กูอยู่กูอยู่ล่างสุดเลยเนี่ยไปไหน
เอ้ยเหี้ยตกคุยตายห่าเลยเหี้ย
มาเลยพี่
มึงอะทักกูอะไรทั้งหนา ไหนตรงไหนนะมีกล่องเดี๋ยวไปเก็บเอง
บนบน checkpoint เราเลย
นั่นไม่ทันถึงบน checkpoint เลยตกตายไอ้เหี้ย
มาผมจัดการให้พี่แม่งไม่เทพเลยว่ะ
โอ้ไม่เทพเหี้ยกูไปถึงนู่นละลองไม่เทพ
อะไร
ผมไปถึงก่อนพี่อีก
เออ
เหรอ
จริงๆผมวิ่งไปถึงตั้งแต่สามวิที่แล้ว
ตรงไหน ตรงไหนวะ
ตรงตรงใกล้ๆ checkpoint
วิ่งย้อนสอนได้ปะ
ผมขี้เกียจโดดพี่กด
ฮะ
checkpoint ให้หน่อย
ไปถึงตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูกันหน่อยอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว แล้วจะไปเก็บกล่องไงวะ
พี่ต้องปีนขึ้นมาข้างบน
อ๋อแล้วก็โดดลงไปเหรอ
ใช่
อืม
<laughs> โดดโดดลงไป
<laughs>
เออนั่งโดดลงไปเลย นั่นเนี่ยผมต้องมานั่งโดดตั้งแต่ชั้นหนึ่งใหม่นะฮะ
ไหนวะตรงไหนวะเนี่ย
ไอ้ว่าเบิร์ดกล่าวฉันหนีไม่ผ่านดูกูตัวอย่าง
จริงๆกูเจอกล่องแล้วนะ
เออผมเชื่อพี่ก็ได้
แต่ว่ากูจะไปเก็บยังไงนั่นนี่ปัญหา
เหี้ย
เมื่อไหร่ผมจะได้ขึ้นไปข้างบนนะ
นะ อ่ากูทีวีมึงขึ้นมาก็ได้ตรงนี้เลยนะอยู่เฉยๆนะ
โอ้โหแม่งกลัว
โอ้ย
น่านกูตกแทนมึงเลยเนี่ย
<laughs>
เก็บกล่องไงวะเดี๋ยว
ผมให้ผมให้ผมลงไปเก็บเองว่า
เดี๋ยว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 ดูวิธีเก็บก่อน
ไม่เก็บ ไอเนี่ยโดดมาจากตรงนี้ก็ถึงนะ เอ้ยไม่ดิต้องโดดจากตรงพี่อ่ะน่าจะถึง
ไหนตรงไหนเออเดี๋ยวเดี๋ยว จะตายไหมเนี่ย
ไม่ตาย
กลัวหัวโขกที่บันไดนี่แหละ
ไอ้เหี้ยตายไอ้สัตว์ ไม่ต้องเก็บหรอกมั้งคงไม่มีอะไรหรอกมั้งกล่องนั้นอะ
เกลียด
StickTower ไงมันให้เก็บครบสิบอัน
ไอ้ห่าแล้วกูจะเก็บยังไงวะน่ะ
มางั้นผมขอลงไป checkpoint งั้นผมต้อง
นั่นไง แล้วกูก็ตกน้ำตายห่าจนได้
เดินกลับ ผมผมต้องเดินกลับลงไปอ่ะงั้นเดี๋ยวผมลงไปเก็บเอง
ต้องก็ได้เดี๋ยวทีพีไป
ไม่ผมต้อง checkpoint ไม่ checkpoint
ก็ checkpoint ไง ก็ ทีพีมา checkpoint ปะ
อ่าครับผม
หรือมึงจะเดินลงมาเองก็เรื่องมึง
เอาเหรอเอาพี่ เออพี่พี่ ที พี เลยเห็นพี่ตายไหม ที พี เลย
อีเหี้ย อืมคลิปนี้คลิปนี้อาจจะยากนานหน่อย
โอเค นะ ถ้าถ้ามันถ้ามันไม่ขึ้น checkpoint มันจะไม่ขึ้นถ้ากับยังไม่เช็คนะ
มันก็ขึ้นแล้วนะเนี่ยในเครื่องมันขึ้นอยู่นะ
ต้องผมไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยมันไม่มันไม่ขึ้นของตัวเองมันจะขึ้นใน ซี เอ็ม ดี พี่ดิลองตายดูดิ แล้วดูดิว่ามันเกิดไหม
โอ้ถ้าไม่เกิดอะ ดับสิ้นเลยนะ
เกิดนี่
เกิดเกิดเลยเอ้ยโหเกิดตรงนี้ด้วยเท่
ปะ โอเคครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้สัตว์เอ้ยตก
ไม่สัตว์
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับณตอนนี้จุดนี้และตอนนั้น
พี่
แม่
เราโง่ตั้งนานอ่ะ
อะไร
กล่องมันหยิบจากตรง checkpoint ก็ถึง
นะ
เนี่ยยืนหยิบ อ่ะ
เอ้ย โอ
อ่ะผม้ให้พี่อ่ะ
แย่แย่แย่ชีวิต แย่ว่ะ อะไรวะมันอยู่แค่ตรงเนี้ย
ไปแล้ว
ไปแล้วครับตอนนี้ไม่ต้องห่วงกงห่วงกล่องอะไรละอ่ะสัตว์เอ้ย
โอ้ยเฮ้ย
อย่าบอกตายจุดเดียวกูอีกมึง
โอ้พี่หยุดทำไม ถ้าพี่ไม่หยุดนะผมคงเดินต่อไป
ไอสัตว์เอ้ยตกอีกแล้ว ไอ้คู่คุย เดี๋ยวกินน้ำ
โดนใบไม้ใบไม้มันเลื่อน
ทำไมมันถึงตกอ่ะ มันติดหินเหรอ
จริงๆมัน จริงๆมันผ่านนะถ้าโดดดีๆหน่อย กด control วิ่งนี่น่าจะง่ายกว่ามั้ง
บอก บอกพี่แล้วว่าอย่าวิ่งเร็ว
นี่ไงได้แล้ว
โหยเหี้ยอีกสูงเลยสัตว์เอ้ย เห็นแล้วท้อแท้
ประสาทตายเออประสาทตาย เฮ้ยด่านนี้แม่งชิวอ่ะ
คุย
ด่านนี้จริงๆมันก็ง่ายไม่ยากมากหรอก
ตั้งใจเล่นแม่งผ่านไปนานแล้วไอ้เหี้ย
แต่พอไปถึงข้างบนนั่นแหละแม่งยากเลย
วางติดไม้ไอสัตว์เอ้ยแม่งมัวแต่โม้ เนี่ยกูเกลียด
ติดรั้วติดรั้ว
เออไอ้เหี้ย
ติดรั้ว
แล้วไปโดดทำไมตรงรั้วน่ะ
พลาดพลาด
เอ้ยเหี้ยเอ้ย
เพลินเพลิน
รีบโดดไปหน่อย
ตะกี้ว่าเห็นแบบวิ่งเพลินก็เลยจะควาย
เมื่อกี้โดดเพลิน
เฮ้ยพี่ปิดฝนได้ป่ะฝนแม่งทำให้ผมแหลกเลยเนี่ยจริงๆอ่ะ
มันปิดไม่ได้
เป็นข้ออ้างทั้งหมดอ่ะ
มันเป็นใน map ของมัน map มันต้องฝนตกอยู่แล้ว
จริงเหรอ
เออ
ตั้งแต่เริ่มมันก็ฝนตกอยู่แล้ว
เปล่าตอนเริ่มฝนไม่ตกอันนี้มันเพิ่งตก เอ๊ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ทำไมผมติดเหรอ
ถ้าฝนตกยาวเลยอะแบบไม่มีไอ้นี่เลยอะก็แสดงว่าเป็นที่ map มัน
ถ้ามันไม่ยาวอ่ะ
ถ้ามันถ้ามันหยุดตกก็แสดงว่า นั่นแหละ
เป็นที่ เอ้ายังไม่โดดวะ
นั่นกูตกตามมึงอีกอืม
ต้องใช้ใจโดดด้วยพี่
ไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่าเห็นเห็นเห็นเบิร์ดขี้ขี้ตามทางอ้าว
โอ้ยตาเอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์จะผ่านแล้วเหี้ยนิดเดียวสุด
พี่แม่ง ตกตก
เหี้ย ควยมันจะผ่านไหมเนี่ยมันจะผ่านไหมเนี่ยแต่เอ้ย
กระโดดอีกสอง กระ กระโดดบล็อกอีกหินอีกสองช่องมันก็ผ่านแล้วอะเอาอย่าง
กระโดดมุมมุมหินเข้าไว้อะมันจะผ่านนั่นไงผ่านเหี้ยอะไรล่ะตกเลย
เมื่อกี้บอกผ่านต่อหน้าต่อตาตกเอง
โอ้
นี่ชิวๆไปตอนเนี้ยโอ๊ยสัตว์เอ้ยติดตรงนี้อีก
โอ้พี่ไม่เทพเลยว่ะ
มันไม่ใช่จังหวะไงมันไม่ใช่จังหวะที่ถูกต้องไงมันก็เลยโดดไม่ข้าม
โห น้องใช้ใจโดด
จริงๆมันต้องเป็นจังหวะปลายหิน
เออใช่
โอ้ยเกือบถ้าเมื่อกี้กดโดดนะรับรองว่ารั้วเอากูไปแดก
ตรงนี้ไม่เคยพลาดครับ
เอ้าพลาดไง
ว้ายกระโดดตกลงไปทำไม
ยังไม่ได้ทันโดดด้วยซ้ำ
กด control วิ่งอ่ะมันจะไม่หยุดวิ่งเลย
กด control แล้วจะวิ่งละ
อ้าวฝนหยุดแล้ว
อ่ะแสดงว่าพี่มั่วใช่ไหม
เออว่าเฮ้ยกด control วิ่ง
กดทำไม control
เออตก
กดให้หมาถาม
ตรงนี้มันดักควายชัดเลย
ไอ้ตรงนี้อะนะ
แต่ตรงแรกสุดเลยอะ
ไอ้เหี้ยลืมปิดเมฆไอ้สัตว์เอ้ยเมฆบัง
ไม่ไม่บัง
ฆ่าแม่งอะนะแม่ง
เอ้าไม่หยุดวิ่งทำไม ผมต้องโทษเกม
ชืบไอ้เหี้ยถึงแล้ว โอ้ยกว่าจะถึง
ถึงแล้ว
โอ้
ใช้ใจโดดอะพี่
เหี้ยไม่ได้
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งไม่น่าใช้ใจเลยสัตว์ หวยใช้มากก็ไม่ดีเหี้ยจะถึงอยู่แล้ว
ใจใจโดด
กูแบบรักไก่
ผมรู้ว่าพี่สามารถทีวีได้ใช่ไหมล่ะ
พี่รักไก่แต่ไม่รักเป็ดใช่ไหม
เจ็ด
อืมเอาอยู่แล้ว
ไม่มันกด control แล้วมันกระโดดไม่ได้
กากเอง
มึงตกทำไมเอิร์ธ
มันกด control มันโดด
โอ้กูเพิ่งเห็นบันไดตรงนี้ไว้กูก็ว่าทำไมกูไม่ เอ้ยไอสัตว์ตก
ไม่คือมึง คือมึงตกแล้วรู้ไหมกูทำไงกูหัวเราะมึงเชื่อแล้วกูก็เลยหันหันมอง
กูจะ เฮ้ย ไอเหี้ยอาหารหมดแล้วกูวิ่งยังไงอะครับ
พี่ก็ตายเลย
ฮะ มีอาหารหมดด้วยเหรอ
ยากตรงไหนพี่ก็ตาย พี่ก็ตายดิ
ไอเหี้ยอาหารหมด เสกหมูมากินละ
โอ้พี่แม่งโคตรโกง
เออ
อ้าวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์อาหารหมดแล้วกูวิ่งขึ้นยังไง
นิสัยอะ
พี่ก็ตายดิยากไหน
ตายเหี้ยอะไรสัตว์มาถึงขนาดนี้ละ
พี่ใช้ใจดี
พี่ต้องใช้ใจโดดดิ
ใช้ใจ
เนี่ย
บอกแล้วพี่
กูจะตายของ
ใช้ใจใช้ใจ
กูจะตายของจริงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตายแล้ววิ่งนะ ไม่ตายเล่นบ้า
น่าน เอาแล้วใกล้ตายแล้วกู กระโดดขึ้นมาทีไม่ยากนะ
ทำไมมันติด
ต้องมาตายแบบ
มันมันมันเหลือหนึ่งละ
เป่าไป
เข้า เข้าเลย
ตกแรงกว่า
อย่างน้อยมึงทำอะไรให้กูกระแทกที่พื้นก็ดีนะมึงแม่ง
นั่นไงกูตายอีกแล้วนะ
ตกลงพร้อมๆกัน
พี่ทีพีดิพี่โหพี่อ้าว
ตายแล้ว
อ้าวจะบอกว่าพี่ไปไม่ถึง checkpoint อ่ะ
ยังไม่ถึงเลยมันถึงตรงปราสาททาวข้างบนนั้นน่ะ
อ้าวอันนั้นยังไม่ได้ checkpoint เหรอ
ยังแม่งกูต้องมาเริ่มใหม่เนี่ยเหี้ย
หรือว่าลงดีโซเลย
เออพี่เหมือนกูเลย
แม่ง
มันมันอาจจะมี checkpoint อยู่ข้างบนหอคอยนะแต่ว่า
อ้าว
ยังยังไม่ถึงข้างบนสุดอ่ะ
โอ้ยแม่งแล้วมันมีอยู่สิบ tower ปัญหาคือมันเขียนว่าให้เก็บครบสิบอันใช่ป่ะแล้วสิบ tower นี่มึงสูงขนาดไหนวะ
ไอ้รู้แล้วใช้วิธีการนับแบบคิดว่า เป็นไงทำไมคิดไม่ได้
กระโดดกระโดดแล้วก็
มึงจะทีพีมึงขึ้นมาข้างบนกันให้หมดเลยแล้วกัน
เหี้ย
สิบสอง
แค่
ไม่เลยกูต้องหามึง
ตามมายังไงวะพี่
มีอะไรตก
ข้างบนแล้ว แม่งช้า
เอาตอนแรกผมถึงก่อนพี่วะ
เดี๋ยวทีพีพวกมึงมาแล้วกัน
ใช่ พี่เพิ่งรู้เหรอ
มึงถึงแค่รอบเดียวปะวะไอ้สัตว์
ถึงสองรอบอะพี่
เหรอ
ผมเนี่ยถึงมาประมาณยี่สิบกว่า
เนี่ย พี่ทีพีผมมา
เฮ้ยพี่ทีพีดิ ทีพีดิโอ้โหพี่แม่ง
แป๊บนึงสิ
เมื่อกี้ยังจะตีเบิร์ดเลยพี่ทีวีผมมา
โอเค
ไม่งั้นในเบิร์ดตกตายนะพี่ไม่รู้เรื่องนะ
เนี่ยตรงนี้แหละ นี่ไงสัตว์เอ้ยติดหัวอีก ลืมเปิด
พี่เดี๋ยวมีอะไรจะบอก
นั่นอะไร
บนไอไอข้างล่างใต้เกาะนี่มันมีกล่องอยู่กล่อง
หรอ
เว้ย
แล้วกูจะกระโดดไปเอาไง
เดี๋ยว นี่ไม่ใช่ checkpoint ใช่ป่ะ
เออยังไม่ถึง
เว้ยทั้งหมด
มันอยู่ด้านหลังมั้งหรือว่าอยู่ด้านไหนอะหาไม่เจอ
checkpoint เอางั้นเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกัน
เว้ยทั้งหมด
เออใช่ขึ้น checkpoint ก่อนแล้วค่อยโดด
เออเดี๋ยวค่อยโดดลงมาก็ได้
<laughs> ตกใจเรื่องจะตก
กูวิ่งไม่ได้อีกแล้วเนี่ยอาหารพวกมึงหมดไหมตรงเนี้ย
อ่าเต็มเต็ม
ทำไมของกูหมดอยู่คนเดียววะเฮ้ย
ก็ผมเพิ่งตายมาเมื่อกี้
<laughs> นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง
วิ่งมากแม่งหมดเหรอวะ นั่นไง โอ้โห ดีนะกูอยู่ตรงบันได
โชคดีโชคช่วยโชค
นั่น กูลงไปข้างล่างเลยมึงทีเนี้ย
ไอ้ตรงนี้ไปไงนะอยากอยากรู้
ก็กระโดดตรงไอ้นี่กระโดดตรงบันไดไม่เห็นบันไดอ่ะ
เพราะเดี๋ยวเกิดนักว่าคุณข้างมันไล่ทุบเพื่อน
อืม กูมองไม่เห็นเลยเนี่ย
อ๋อ
อ่าใช่ปะน่ะ ผมยังมองเห็นเลยพี่บังผมทำไมผมมองไม่เห็นแล้วนะ
นั่นแหละมันบังกัน
โอ้ยมันกระโดดตรงบันไดเหรออ๋อ
อ่ะ กระโดดไปดิ
พี่โดดก่อนผมให้โอกาสพี่
อ่าอ่าได้ได้
ไปไปอยู่ด้วยกัน
เจอ แม่ง
อีแล้วมาเบียดกันทำไมเนี่ย มันมองไม่เห็น
ไอ้ยอย่าปิดดิพี่
อะไร กูขึ้นมาอันนี้
พี่ขึ้นมาก่อนจ้ะ
เออไปก่อนเลย
แล้วพี่กระโดดมาปุ๊บผมก็เอาออก
ไอ้เหี้ยตก โอ้
กูรอวันชำระแค้นอยู่เบิร์ด กูแค้นฝังหุ่น
ยังไม่ทันทำอะไรเลย
นี่มีโป้
ไม่จะไปยังไงวะเนี่ยเหี้ยยากซะเหลือเกิน นั่นไง กูจะตายหาแล้วครับ
โอ้พี่ผ่านครับ
ไม่ระแวงเอิร์ธดิสัส
กูพีชีพดีไหมเนี่ยเหี้ย
ป่วย
เอิร์ธแม่งโคตรระแวง
โอ้ย ไอสัตว์เอ้ยตาย
โอ้ยเชี่ยออกไปฆ่าตัวตาย
โคตร
เอ้า อืมดีครับ
เออ
ไม่มี checkpoint
ผม
โอ้ยเหี้ย
เชี่ย
มันจะยากไปถึงไหนเนี่ยไอสัตว์
พี่ผมยังอยู่ ทีพีหาผมได้นะพี่ทีพีหาผมได้
โอ้ย
เออ ทีพีแม่งเลย
เฮ้ยจะพี่ชิบหายเลยสัตว์ มันวาง checkpoint หน่อย
เออเออ
ขี้เกียจวิ่งขึ้นมาใหม่แล้วเนี่ย ยังไม่ถึง checkpoint สักทีเนี่ย มันจะทำให้ยากไปถึงไหนวะแทนที่จะให้กระโดดเสร็จรอบนึงแล้วก็ให้ checkpoint ไป ไอ้เหี้ย
เขาบอกว่านั่นมันไม่ hardcore
นี่ไงแล้วกูก็ตกมาเนี่ย hardcore ไหมไอ้สัส
hardcore มาก
ไม่ hardcore นี่ไงเหี้ย
กูต้องทีวีหาเบิร์ดแล้ว
ทีพีได้ไม่น้องพี่อ่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งรีบ
ขึ้นไปละ
เดี๋ยวไปไหนต่อนะ
ตรงนี้ไปไปตรงนี้
อ่ะพี่พี่ไป
เอ้ยไปตรงนี้เลยก็ได้
พี่ไป
ขึ้นบันไดนี้เลยก็ได้
ปัดที
พี่ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทีพีผมขึ้นผม
อ่า
เฮ้ยถึงแล้วนี่ checkpoint
เฮ้ย กดเลยสัตว์ เฮ้ย มันเป็น checkpoint ให้สเกลเบิร์ดอะมึงออกมาดิ เออ กูได้แล้ว
อ๋อ
โอ้เย่ได้ checkpoint แล้ว
เอิ ร์ธมาเร็วเอิร์ธ
แล้วขึ้นไงต่อวะ เฮ้ย นี่ไง
แล้วที
แม่ง checkpoint มันตายเลย
แล้วขึ้นทีวียังไง
เอ้า พี่ที่พี่ไหม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตก
โอ้ยเมื่อกี้แม่ง checkpoint ตรงไอ้ไอ้บันไดลิงอ่ะแม่งก็เลยตกอ่ะ
เออแล้วกู checkpoint ตรงนั้นแน่เลยไอ้เหี้ย
แม่งพอ
กูตกแน่ๆเลย checkpoint ตรงนั้นอะ
ว่า พี่ checkpoint ตรงไหน
ตรงบนแท่นหรือเปล่าไม่รู้นะ
ถ้าบนแท่นนี่อาจจะรอดอยู่นะตรงพวกเป็นบล็อก
เดี๋ยวโดดขึ้นไปบน
แต่ผมเช็คผมเช็คบนกระไดอ่ะ เท่ แม่งไม่น่ารีบเลย
ได้ละได้ละ ขึ้นมาถึงละขอเช็คใหม่อีกรอบนะไอ้เหี้ย
ตาย
ไอ้เหี้ยแล้วตรงนี้ขึ้นยังไงอะ
ได้กูตกโลก
เอ้ยมันมีทางไปต่อตรงนี้ว่ะ มันไม่ต้องขึ้นตรงนี้ไอ้เหี้ยกูก็ว่ามันคืออะไรวะทำไมกูต้องขึ้นไป โอเคครับเราก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้ยเกลียดมันชิบหายเลยไอ้เหี้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนครับอ่าสำหรับใครที่อยากติดตามคลิปต่อไปนะครับให้กดคำว่าติดตามตรงนี้เลยก็ไป หากใครชอบหรือว่าถูกใจนะครับก็กดที่ชอบได้เลยไอ้กดไปเออนั่นแหละครับดีมากหรือจะแชร์ให้เพื่อนๆดูไม่อยากดูคนเดียวกดไปเลยไอ้ แล้วจะพิมพ์อะไรลงไปก็ได้ตามใจชอบ นี่มาพิมพ์เสร็จก็กดแชร์ให้แม่งมาเลย แค่นี้คุณก็มีเพื่อนดูแล้วเออก็อย่าลืมติดตามมันด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ